นักเลงออโต้ได้พี่น้องเอ้ยผม ปากแดงตลอดกินน้ำแดงอะมึง มึงเป็นกุมารบ่มึงกินแต่น้ำแดงบ่ บ่ออโต้
มันต้องเลขเอาหนังมือแดงนะ ที่เลขนะ
ที่ถือแปดร้อยล้านแมลง
มันออกมานะ
เอาไปกินข้าว อันนี้ก็กินข้าว อันนี้ก็แม่ค้ากินข้าวกับหยัง
ไอ้ลูก
ไข่ลูก
ลูกได้หมูกินเนาะ ก็เบื่อเนาะ
เมื่อย ชอบมึงเห็นหยัง
เป็นลูก
ของข่อยก็ใส่กระติกไว้พี่น้อง มันขี้ฝุ่นบ่ได้นะ เป็นมักเล่นมักนาวผักเพิกข่อยล้างข่อยใส่นี่ไว้นะ ตอกมักแตงข่อยหมูดอกหมูยอข่อย ผัก ปิดไว้บัดนี้ อากาศหน้าร้าน รถกระแล่นบางเลยพี่น้องขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมา เออ มาหน่อยต้มไข่ลูกอ่ะ
ไอ้ลูกของแตก
อืมไข่ลูกแตกบ่นี่เท่าหน่อย
แม่น
อืม ลูกใหญ่อยู่บ่มื้อนี้
เบาๆนี่ใหญ่นี่บ้าบักใหญ่เลยตัวมือนี่นะ
อืมเป็นตาแซ่บจ้ะ
ลูกใหญ่แล้วแหละ
แล้วสิกินกันจักหน่วย
ไปล้างสะอาดเลย ล้างสะอาดล้างเอา มีแต่ลูกใหญ่ๆบ่
อืมอืม
ใหญ่ลูกใหญ่
เบาบ่เท่าหน่อย
เบาว่องๆ
อืมแม่นแม่น
นี่เด้นี่เด้
อืม
เบิ่งก่อนนะ
อืมเดี๋ยวนี้ต้มแตกมาเบิ่งก็หู
อืม เบิ่งรถฮะ
แม่นแบบอืม
แม่นบ่
อืม
ลูกใหญ่บัดนี้เนาะ
อืม อืมอืมซื้อมาจากแพงเช้าเนี่ย
สองแผง
สองแพงอืม
หลายๆ มือละสองแผงพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้มือสองแผง
ไข่ลูกไข่ต้ม
เอามาขายได้เรื่อยๆอยู่ไข่ลูกเนาะ
แม่น
ไข่ลูกกินบ่เบื่อ
เงียบเหงา จะมิจะรถบ่มีคน
เออมีแต่รถใหญ่เนาะคนบ่มีเลย
อืม อืม
บ่แม่น โอ้ย
เลือกให้ข่อยเลยเลือกสามหน่วยหน่วยใหญ่ๆ เรียบร้อย สามแม่ลูก มาใจหับกัน มากินนะมักโม่นะมาพากินนะจากนีม เอามาพากินนะมักโม่จากนีมนั่น เอานีมหนึ่งพอ นั่นมีดมีด
น้ำเขียวน้ำเขียว ไป เอาว่าอีหลีบ่
อีนี้นะ
โอ้ย บ่มีอะเนาะ
เอากระป๋องมันเนาะเออ
เออกระบองมันแข็งที่
เจ้าคิดว่ามีอีหยัง แม่ แม่แม่ เอางีมหนึ่ง เดี๋ยวเราทดเข่งเด้อ
ดึงมาเนี่ยมันทำมีหมดตัดมาเนี่ย
อดอดเอาเขียวสิพัดก่อน
เออเคี้ยวคือฟัน เอาสองจอก
เอาเครื่อง
เอาเครื่องนึงเอาเครื่องหนึ่งก็พอ
เอาให้แม่กินนะ
เอาสามามา
เด็กน้อยได้บอกออโต้ออเต้
เอาพามามา เอาแม่พาดูแม่
เออแล้วเอิญไปซื้อมะโม่พี่น้อง
อ่ะโมโมอ่ะโมโม
แดงงามมาเลย
งามจริง
อืม
น่ะ
เอาโต้จะกินมะโมโม อ่ะปาดให้กับพี่ มาไม่ปาดให้จ้ะแม่ ปาดตรงกลางให้เด้อ
ไม่ใหญ่เลย เบาๆลูก
ลงมานี่นี่นี่เอาในออกเอาในออก
สุลมุนวุ่นวายเด็กน้อย หมักแตงโม
เอาลูกอ่ะแม่แม่
ออโต้เอ้ยปากแดงๆจะใบใจเด็กกา
แม่
ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ อ้าวก็บอกเอาบัตร
ก็เฮาเว้า
มาแล้วพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศเด็กนอกเด็กน้อยมาแต่โรงหลอกโรงเรียน แล้วก็วันนี้ก็เป็นเงาง้อยเงาง้อยเงียบเงียบแห้งมันเงียบแห้ง ขายบ่ได้จักขก ขายได้สองขกว่ะบ่ได้จักขกขายตำบักหุ่งสองขกขายมะฮุ่งหน่วยหนึ่ง มะฮุ่งหน่วยน้อยๆ ก็สิมาตอบคอมเมนต์อีอันนี้ อีนางอันนี้ กูสิตอบคอมเมนต์อีนางอันนี้นางอันหนึ่ง สั่งเมลมาได้สี่วัน พูดไปพูดมาเหมือนว่าใส่น้องตัวเองเนาะเพิ่นว่าอะไร เพราะว่าพูดคลิปเมื่อเช้า คนเราเขาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ จะให้เขาช่วยเหลือตลอดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า ฉันไปพูดตรงไหนล่ะคะ จะให้ญาติพี่น้องมาช่วยเหลือฉันน่ะ หืม ครอบครัวข่อยนะ มันก็ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน เฮาก็บ่ว่ากันเรื่องพี่เรื่องน้องนะ เออ ข่อยบ่ได้เคยมาว่า เออ อยากให้น้องช่วยเหลือตลอด เขาก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยคือมึงว่าหั้นแหละ กูก็บ่แม่นคนหั่งคนรวย เออ ฮะ กูสิไปเว้าใส่ไผ กูเว้าพื้นว่าเวลากูทุกข์กูยากนี่ กูเห็นผู้ใดเฮ็ดหยังใส่กู แล้วเวลากูหั่งกูมี กูก็เห็นผู้ใดเฮ็ดหยังใส่กู มันเป็นแนวนั้น กูเห็นแต่กูบ่เว้าเอง บ่จำเป็นต้องว่ามิ บ่จำเป็นต้องว่าเป็นญาติหรือพี่น้องกัน คนอื่นก็คือกัน เวลามีมันแล่นเจ็ดเข้ามา เวลาบ่มีมันใส่หัวหนี อืม คนเฮาเวลาบ่มีแหละ เฮาสิเห็น ถ้าเขาเห็นคุณค่าเวลาเฮาบ่มีแหละ เฮาเก็บเขาไว้ในใจ เวลาเฮามีแล้วเฮาตอบแทนเขา กูเว้ามื้อเช้านี้ กูบ่ได้มาสื่อถึงพี่ถึงน้อง แล้วแต่ว่ามึงสิคิดจั่งใด กูบ่ได้สนดอกในสมองหมาๆของมึงคิด เพราะว่าหูหมาฟังมันเลยฟังแบบนั้นแหละ ถ้าหูคนฟังน่ะมันสิฟังเข้าใจอยู่ อืม จะให้เขาช่วยตลอดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า เขาก็มีครอบครัวเขา เออ กูก็มีครอบครัวกูคือกัน เออ กูบ่ได้อีปีกปากให้ผู้ใดมาช่วยเหลือกูได้ล่ะ เออ กูบ่ได้เคยเรียกร้อง เออ แต่เพียงแต่ความหมายของกู อ่า กูมาอยู่นี่ กูไม่มีรถ กูใส่รถน้องมันก็สิผิดหัวปอดชุดสะบอ ความหมายนะ นั่นแหละคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดว่าน้องเขาบ่ให้กูใส่รถ อ่า หรือว่าเขาบ่ให้กูขี่รถนะ กูเป็นเอื้อยกูสิเครียดบ่ เอากูก็เครียด เออ ถ้าเขาบ่ให้กูขี่ อันนี้หั่น นั่นแหละคือการช่วยเหลือก็ขี่รถนี่แหละ บ่ได้ให้ช่วยเหลือเรื่องอื่นดอก เออ นะ เป็นพี่เป็นน้องกันก็เหลือคือข่อยขี่ของอ้นน้อย ข่อยก็ขี่ของมันได้ เพราะมันเป็นน้อง มันเป็นของคนอื่น เข้าใจนะ ขี่ก็เติมน้ำมัน มันเพกูก็ซ่อม ถ้ามันเพคือมึงว่านั่น คือสู้เว้าสกูนะ เออ ถ้าเกิดมันพังเดี๋ยวเขาไม่มีเงินซ่อมนะ มึงฮู้ได้ได้ว่าบ่มีเงินซ่อม มันบ่คันละพัง ถ้ามันซ่อมมันเพอีหลี บ่มีกูก็หายืม เงินเดือนกูก็มี เออ ทุกวันทำ YouTube บ่แม่นว่ากูบ่ได้เงินเดือน กูก็ได้เงินเดือน เออ เข้าใจบ่ ถ้ามันพังมาเขาไม่มีเงินซ่อมนะ มึงรู้ได้ยังไงว่าไม่มีเงินซ่อม เออ เงินเดือนออกก็ไปซ่อมให้น้อง สมมุติว่ากูทำเพ ถ้าว่าตอนนี้กูบ่มีเงิน เออ เข้าใจบ่ ที่ต้องมารับผิดชอบเลยอยากมีเวลาส่วนตัวเขาอยากเล่นกับผัวเขาอยู่ในกินอยู่ใช้กินนอนอยู่บ้านเขาลำพังเธอกับลูกสองคนญาติพี่น้องเขาอะไรอะไรด้วยเหรอนึกถึงสมัยตอนตัวเองตอนตัวเองมีสิยังพูดว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้เอ้ากูก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้กูก็บ่ได้มาว่าว่ากูมาให้ญาติพี่น้องมาช่วยกูกูไปเว้าตอนใดบอกกูให้ญาติพี่น้องมาช่วยกูอีปึกให้อีสันดานหมากูไปเว้าตอนใดบ่กูไปเว้าตอนใดคลิปมื้อเช้านี่กูเว้าว่าเวลากูมีเออแล้วเวลากูบ่มีหรอกกูสิเห็นสันดานคนกูเว้านั่นเออกูไปเว้าแบบใดมันผิดหกผิดใจมึงนั่นบ่อีสันดานเออออกมาแล้วกูของขึ้นโลดอืมเธอมีเงินเธอมีเงินกว่าเขาอีกมั้งทุกวันนี้เพียงแต่เธอเรียงระดับการใช้เงินไม่เป็นมันก็เรื่องของกูมีบ่มีก็ได้กูสิใช้เงินเป็นหรือบ่ใช้เงินบ่เป็นมันก็บ่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงมึงบ่แม่นมึงบ่แม่นมึงบ่แม่นคนสิมาชี้ตาชีวิตกูว่ากูต้องไปแบบนั้นกูต้องมาทางนี้กูต้องไปแบบนั้นเออมึงบ่แม่นเจ้าชีวิตกูสิมาชี้ชะตากรรมกูว่าต้องไปแบบนั้นแบบนี้กูเลือกของกูเองชีวิตกูเองกูเลือกเองเออเงินกูสิใช้แบบใดก็เรื่องของกูบ่มีกูก็บ่ใช้บ่ได้นักหัวปอดมึงโอเคนะเอออย่าให้กูขึ้นเอออืมนอกจากเงินน้องอ้นเขาก็คงช่วยที่เขาช่วยได้แหละเออกูบ่เคยเอาเงินน้องกูมาจ้ามีแต่ไปยืมกู้นำกันจ้า <laughs> รู้ไว้ซะบ่เคยใช้เงินส่วนตัวเขาจ้ามีแต่ไปกู้เงินมาใช้นำกันจ้าชัดเจนบ่บัดนี้มองได้มีมองกู้ไปกู้มาจ้ากู้มาแล้วก็มาแบ่งกันจ้าถึงเวลาใช้นำกันจ้าโอเคนะชัดเจนบ่บัดนี้แล้วเงินส่วนตัวกูบ่เคยไปเอาของเขาจ้าอืมชัดเจนปะเอออันมึงว่ากูสิไปเบียดเบียนมันน่ะมันจะเอาเงินมาใส่มาให้กูกูถามมึงแน่เออเอ้ยว่ามันได้มาหมาว่าคือว่าโตนี่มาอยู่ในอันเฮือนเฮานี่อยู่ในใต้เตียงเฮานี่ทำเป็นรูปบัดทุกอย่างเออแล้วที่ว่าเรียนไปไม่มีประโยชน์ถ้าเธอเรียนสูงมันก็อาจจะทำให้เธอมีมีความคิดที่ก้าวหน้ามากกว่านี้ถึงกูความคิดกูจะต่ำกว่าคนอื่นเขากูก็ไปทำความเดือดร้อนให้กับหัวปอดมึง <laughs> โอเคนะกูไม่ได้เห็นหนังสือหัวปอดมึงกูไม่ได้ไปคอหัวปอดมึงมาแดกโอเค